ว่าด้วยเรื่องเงินชราภาพสำนักงานประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จ ในกรณีที่ส่งเงินสมทบต่อเนื่องก็ตามไม่ต่อเนื่องก็ตาม ส่งน้อยกว่า 180 เดือน ไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญชราภาพ ที่ส่งเกิน 180 งวด 180 เดือน สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่ติดตามรับชมผ่านทางช่อง YouTube HR Channel และช่องที่เกี่ยวข้อง เกิดคำถามหลายๆคน เกิดคำถามกับผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นอดีตมาตรา 33 ปัจจุบันเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และลาออกไปแล้วนะครับ ยังมีอายุไม่ครบ 55 ปี มีคำถามว่าทำไมประกันสังคม ไม่นับงวดเงินสมทบที่ตนเองส่งก่อนเดือนธันวาคม ปี 2541 ก่อนหน้านั้นทำไมไม่นับเป็นเงินชราภาพ ความสงสัยเกิดคำถามกับผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบก่อนเดือนธันวาคม ปี 2541 มากมายเลยทีเดียว ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ หน่วยงานประกันสังคมขึ้นตรงกับกระทรวงแรงงานนะครับ เกิดสำนักงานประกันสังคมเมื่อปีพ.ศ. 2533 ใครก็ตามที่ทำงานและฝ่ายบุคคลมีการแจ้งเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ตั้งแต่นะครับปี 2533 ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน 2541 ประกันสังคมจะไม่มีการนับงวดเงินสมทบที่ท่านส่ง เพราะอะไร เพราะว่าพระราชบัญญัติประกันสังคมเพิ่มนะครับเงินชราภาพ และมีผลประกาศบังคับใช้ตั้งแต่เดือนธันวาคม 2541 นะครับเป็นต้นไป ซึ่งก่อนหน้านั้น ประกันสังคมให้สิทธิประโยชน์กับผู้ประกันตนเพียงแค่ 4 กรณี ได้แก่กรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพคลอดบุตรและเสียชีวิต ก่อนหน้านั้นส่ง 2% 2.5% 3% ไม่มีการแบ่งซอยย่อยเป็น 3 ตะกร้าเหมือนปัจจุบัน ซึ่ง 2.5% 2% 3% นะครับจะเป็นเงินสมทบ 100% 4 กรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพคลอดบุตรเสียชีวิต เดือนธันวาคมปี 2541 เป็นต้นไป คลอดพระราชบัญญัติประกันสังคมเพิ่มกรณีเงินสงเคราะห์บุตรเงินชราภาพ จึงทำให้แบ่ง เงินสมทบออกเป็น 3 ตะกร้าด้วยกัน ซึ่งตะกร้าแรก นะครับจาก 5% เป็นส่วนเงินสมทบ ในกรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพคลอดบุตรเสียชีวิตเป็น 1.5% นะครับตะกร้าต่อมา 3% เป็นเงินกรณีสงเคราะห์บุตรและชราภาพ และนะครับปี 2547 เกิดกรณีว่างงาน ก็แบ่งเป็น 3 ตะกร้าเป็น 0.5% สังเกตดูนะครับตั้งแต่ปี 2541 เดือนธันวาคม เงินชราภาพ ยังไม่มีการแบ่งส่วนย่อย แบ่งเป็น 3 ตะกร้า จึงทำให้คนที่ส่งเงินสมทบตั้งแต่ปี 2533 จนถึงเดือนพฤศจิกายน 2541 ไม่มีเงินกรณีชราภาพ ไม่มีเงินกรณีชราภาพ เงินกรณีชราภาพเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นงวดที่ 1เป็นงวดที่ 1นะครับ จึงทำให้ใครหลายๆคนสงสัย น่าจะเป็นคำตอบชัด ส่งเงินสมทบตั้งแต่ปี 2533 ตั้งแต่เปิดหน่วยงานประกันสังคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน 2541 เงิน นะครับสมทบไม่ได้มี เงินชราภาพอยู่ จึงไม่มี ส่วนเก็บเงินกรณีชราภาพ หวังว่าน่าจะกระจ่างแจ้งหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube HR Channel ด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ